สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาใช้เซตแมวเทพในการเอาชนะด่าน Uncanny อย่างน้อย 2 ตัวต่อ1 map แต่ถ้าเกิดว่าด่านไหนไม่ไหวจริง ๆ ก็ แต่ถ้าเกิดว่าด่านไหนพอไหวก็ 2 ตัวสำหรับเซตแมวเทพตอนนี้ผมจะมีซุส มีอนูบิสอโฟไดอมาเทลสุพระพิคเนตเฮดิสลูซิเฟอร์ 1 2 3 4 5 6 7 7 ตัว มารอบนี้จะมีเฮดิสแล้วก็ลูซิเฟอร์ผู้ล่วงหล่นเฮดิสอย่างที่รู้กันว่าเลือดเยอะส่วนลูซิเฟอร์นั้นแข็งแกร่งกับตัวลอยตีเซิร์กไม่โดนเซิร์กมา challenge แมวเทพบอกเลยว่าจะทำให้ผมเล่นสบายเพราะว่าอย่างน้อยผมใส่เฮดิส1ตัวสบายแน่นอนสำหรับตอนนี้ผมก็จะปล่อยแมวรับตีน2ตัวแล้วก็จะมีแมวสลามนะเป็นตัวจ่าย damage รัวๆมาพร้อมกับฟิชแมนเพื่อที่จะมาเคลียร์ตัว floating และแน่นอนว่าลูซิเฟอร์นั้นแข็งแกร่งกับ floating นีโอไปหนึ่งทีแมวสลามไปรัวๆฮัลโหลอุ้ยเกือบแตก เฮดิสก่อนตัวต่อไปเอาเป็นซากิหรือไม่ก็เจมิตามะหรือว่าแคทลี่ดีตัวอะไรดีนะ ตัวอะไรยังไม่รู้แต่ที่รู้ๆตอนนี้การเงินไม่ค่อยมีนะ แคทลี่แล้วกัน อย่างน้อยแคทลี่ก็ไป knockback ศัตรูก่อนที่เฮดิสจะตายเว้ยโอเคผลักศัตรูกลับไปอย่างนั้นแหละอย่าให้เฮดิสแตกเฮดิสก็เด้งไปหนึ่งที ซากิมาเลยรีบไปยิงตัว relic ฟิชแมนรัวๆรอไปลูซิเฟอร์และเฮดิสก็แตกไปนะบ้านะลูซิเฟอร์มาแล้วกันครับผมเจมิตามะมา ดูนะทุกคนพลังแห่งลูซิเฟอร์สองตัวคู่หูตีเซิร์กเล่นเซตแมวเทพเนี่ยพูดตรงๆเลยเล่นง่ายกว่า challenge แมวเป็ดเยอะ แมวเป็ดมันเป็นแบบสาย support อะแต่ว่าแมวเทพเอาจริงๆแล้วคือแบบมันหลากหลายมากเลยนะแต่ละตัวแบบโคตรจะมีจุดเด่นนะอย่างตัวที่ดีๆนะในเซตแมวเทพเนี่ยผมจะให้เลยเฮดิสตัวที่1เลยดีสำหรับผมนะเพราะว่าทีมผมต้องการตัวแทงตัวที่2อามาเทเลสุตัวจ่าย damage ตัวที่3มาโฟไดลูซิเฟอร์ตัวที่ผมแบบเล่นบ่อยๆนะแมวเทพตัวต่อมาที่ผมจะเพิ่มเติมเข้ามาเลยก็คืออามาเทเลสุซึ่งตัวนี้เป็นตัว damage ที่ค่อนข้างดีนะเพราะว่าตีแรงกับตัวที่มีคุณสมบัติจุดเด่นของตัวนี้คือ damage แค่นั้นจริงๆอามาเทเลสุเธอเกิดมาเพื่อจ่าย damage เท่านั้นเลย สวยขนาดนี้เกิดมาคู่กับผมเถอะผมสัญญาว่าผมจะให้อาหารแมวเช้ากลางวันเย็น เอ๊ะ <laughs> อาหารแมวแพงนะนุชไหวเหรอไปเร็วอามาเทลสุ เทพธิดาแห่งความงามผู้จ่าย damage ล้นทะลักไม่เชื่อเหรอดูสิโคตรจะล้นทะลักเลย damage เธอเบิ่มเบิ่มคือลือเธอคือหนึ่งในดวงใจผู้ล่ำลือระบือไกลอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> แม่งเอ้ยจำไม่ได้ช่างแม่งมันได้ตีบ้าแล้วเป็นไงล่ะอามาเทลสุอย่างเถื่อนแมวตัวต่อมาพระคเนศผู้ทรงพลังตัวนี้จะมีเสริม damage ตี area ตีไกลเป๋าตรงหนึ่งทีแล้วใจเย็นๆปั๊บปั๊บปั๊บแคนไปแมวสลามไปปักเป้า relic มาเรียบร้อยนะ ยังปล่อยเฮดิสไม่ทันเลยแต่ว่าไม่น่าจะเป็นอะไรมั้งนะเคลียร์ตัวคอรัสซัดไปได้แล้วเดี๋ยวนะ เดี๋ยวกูสับสนอะไรวะเนี่ยกระต่ายเป็นตัวคอรัสซัดพี่แมวหัวล้านเป็นตัวตีเบฮิมอส <laughs> พี่แมวหัวล้านก็ตบสีแดงแรงได้ ตบกระต่ายมันเอาแรงๆขอแรงกว่านี้เจ็บกว่านี้ตัวแรกเอาเป็นเฮดิส พอไม่ต้องบุกไม่ต้องบุกไม่ต้องบุกเป่าต้งหนึ่งที ปั๊บเฮดิสมาเพราะถ้าเกิดว่าผมตีป้อมเมื่อกี้มันจะระเบิดตัวเถื่อนมาเว้ยแล้วผมยังปล่อยแมวอูเบอร์เถื่อนๆไม่ได้เลย ใจเย็นๆพอ ไม่ต้องบุกไม่ต้องบุกไม่ต้องบุกประมาณนี้ MKT ไปก่อนเลยหมามาแล้วหมามันตี wave ด้วยไง MKT ไปยืน stop wave แล้วตีมัน เอาเร็วMKT ตีสีแดงแรงแล้วแตกไปแล้ว <laughs> อะไรวะไปเร็วพระพิฆเนศผู้ทรงพลัง damage ของท่านคือลือหรือเปล่านะต่อยเข้าไปหนึ่งทีเป็นไงเรา damage เพิ่มขึ้นแล้วอีกหนึ่งที ไม่ได้ต่อย <laughs> โดน knockback ก่อน MKT ไปเพิ่ม ตัวต่อไปเอาเป็นใครดีนะซากิดีกว่า ซากิมาเลย มายิงลิงเลลิกโอเคก่อนที่ลิงเลลิกมันจะดันมาไม่นะบ้านผมโดนแล้ว แคนไปพี่แมวหัวล้านไปเฮดิสมาแล้วด้วยโอ้โหแต่ว่าโดนแบบลิงตบบ้านอยู่โอเค เคลียร์ลิงไปได้นะใจคอไม่ดีนีโอไปหนึ่งทีแล้วจังหวะนี้ก็เหลือแค่หมาเท่านั้นหมาที่ตีเซิร์กเนี่ยเอาชนะผมไม่ได้หรอกโอเค จริงๆก็เสียวแวบเหมือนกันนึกว่าจะแพ้แล้วเชียวทำ challenge แมวเทพเนี่ยง่ายจริงอย่างที่บอกไปว่าเซตแมวเทพแต่ละตัวเนี่ยส่วนใหญ่มักมีจุดเด่นเว้ยและอโฟไดก็เป็นหนึ่งในนั้นเป็นหนึ่งในตัวที่ค่อนข้างจะดีเพราะว่าตัวนี้ตีไกลมากๆตีไกลไม่เท่าไซเบอร์แคทแต่ว่าตีไกลกว่าอูเบอร์หลายตัวมากๆจุดเด่นของอโฟไดเลยคือตีไกลแล้วก็ถ้าเกิดว่าเจอเอเลี่ยนเนี่ยก็จะตีแรงด้วยใจเย็นๆล่อให้มันตบบ้าน ปั๊บ นะ เทคนิคใช้แบบป้อมช่วยแทงไว้กาลีกาลีกาลีนุชพลาดแล้วนุชเล่นเสียวเกินไปแล้วนะนุชไม่พลาดหรอกเว้ยทุกอย่างนะอยู่ในการคำนวณฉันน่ะคำนวณมาหมดแล้ว มาเลยซากุระเอา <laughs> ใจคอไม่ดีนึกว่าจะแพ้แล้วเชียวเดี๋ยวมันจะระเบิดบันบันมาซึ่งบันบันเป็นตัว floating ตัว damage หลักฝั่งมันเลยแล้วก็จะมีปาเลลิกที่จะตีสาบเว้ยซึ่งตัวที่พอจะไหวตัวต่อไปต้องเป็นแคทลี่มาก่อนเฮ้ยเดี๋ยว ถ้าจำไม่ผิดปลาตัวนี้มันตีสาบแล้วก็ตีหยุดเวลาใช่แย่แล้วทุกคนอโฟไดไปก่อนเลยผู้ทรงบาลานุภาพตีมาเลยครับอโฟไดเร็วๆปิ้วเข้าไปโดนหรือเปล่านะ combo แคทลี่อโฟไดเนี่ยบอกเลยเป็นอะไรที่แบบโคตรจะผิดพลาดนะแคทลี่ knockback ถอยไปทำให้อโฟไดตีไม่โดน สองตัวนี้ไม่ควรอยู่ในทีมเดียวกันหรือเปล่าวะเนี่ยไม่ไหวแล้วมั้งอย่างนี้แตกแน่นอนแตกแน่ๆแตกชัวร์ oh my god แตกเคลียร์บันบันไม่ทันไม่นะ ไม่รู้ว่าจะได้ปล่อยลูซิเฟอร์หรือเปล่าเพราะว่าตัวที่ผมอยากปล่อยนั้นคือเจมิตามะก่อนเลย เจน่าจะแบบช่วยยืนรับตีนได้ดีลูซิเฟอร์มาแล้วด้วยรอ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 เจมิตามะเจครับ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 มาเรียบร้อยครับส่งเจมิตามะมาได้โลกนี้สว่างสดใสงดงามเอาเร็วครับเจ slow มันไปอย่างนั้นแหละนีโอไปหนึ่งทีแต่ว่าเจผมโดนสาบไงทำให้เจผมไม่สามารถ slow ได้หรือเปล่านะใช่สิแต่ว่าปลามันก็แบบไม่ได้ตีสาบบ่อยแต่ว่าก็ตีสาบอยู่นะ ตัวต่อไปเอาเป็นแคทลี่แคทลี่เถอะไม่แคทลี่ผมแตกแน่นอนเร็ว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 แคทลี่มาแคทลี่กับเจ๊ไปคู่ทะยานฟ้ามาเรียบร้อยนะปลาเทวดาตีบ้านผมแล้วนีโอไปหนึ่งทีตัวต่อไปเอาเป็นเฮดิสเถอะเพราะว่าซากุระมันจะแบบโดน floating ตบหนักไงเฮดิสนี่รับมือได้ทุกสถานการณ์แล้วมาเลยลูซิเฟอร์ผู้ล่วงหล่นนะพอจะชนะแล้วถึงปล่อยตะลึงตึงโป๊ะเฮ้ยจริงๆอโฟไดก็น่าจะชนะได้นะเนี่ยแต่ว่าผมจะต้องแบบปล่อยอโฟไดแบบตอนช่วงท้ายๆตอนแรกๆให้ปล่อยเจมาก่อนมาถึงจะชนะเจมิตามานี่มันแบกได้ยันจบเกมจริงๆว่ะ แมวเทพตัวต่อมาก็คืออนูบิสซึ่งตัวนี้จะมี skill Zombie Killer ไม่โดน slow ไม่โดน knockback ไม่โดน wave โจมตี area เป็นแมวเทพที่โคตรกากหยอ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 กในคำว่าหยอกมีความจริงแฝงอยู่ <laughs> สำหรับด่านนี้จะเจอศัตรูที่ตี wave ไอตัวนี้แหละตัวแท้งฝั่งมันเนี่ยโคตรเกรียนน่ะ แล้วตัวแท้งฝั่งมันมาอย่างเยอะไปแคนๆปะ แล้วก็เหมือนว่าจะโดน slow ด้วยโดน freeze ด้วยส่งยามิมาก่อนเพราะว่าตัวนี้นั้นจะสามารถ stop wave ได้แล้วก็ถึกกับเอเลี่ยนด้วยน่าจะพอแบบแบกไหวมั้งนะ oh my god ตัวแท้งฝั่งมันนี่ทำไมมันถึกจังวะ ถึกจริงอะไรจริง oh my god แมวปลาหมึกไปแต่ว่าแมวปลาหมึกแก้ wave ได้อยู่ ต้องเป็นเจมิตามะตัวแรกว่ะเพราะว่าเจไม่โดน wave แล้วก็จะสามารถเอามา slow ตัว relic ได้แต่ทรงนี้คงไม่ได้ปล่อยเจแล้วแหละลาก่อนนะครับเจชาตินี้เราคงไม่ได้เจอกันอยู่ครับเจแมวปลาหมึกไปแต่ว่าโดนตัวอะไรตบวะเนี่ยลิงโดนลิงตบบ้านลด damage slow สุดยอด freeze ด้วยนี่มันเป็นตัวกีกี้จริงหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมมันดูเถื่อนจังแมวปลาหมึกไป นีโอไปหนึ่งที โอเค เอาเร็วครับเจ๊ slow มัน ไม่รู้ว่าเจ๊จะแบกไหวหรือเปล่าผมก็ขี้เกียจสู้หลายรอบด้วยสิ เฮ้ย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 เฮดิสมาเจมิตามะแตกไปเรียบร้อย โอ้โห ตึงจริงอะไรจริง ซากิมาก่อนนีโอไปหนึ่งทีให้ซากินี่แหละตีตัว relic โอ้โหขนาดลูกกระสุนยังค้างบ้านะมันหยุดเวลาได้แม้กระทั่งลูกกระสุนปืนซากิตีมันต้องอย่างนี้แล้วก็อนูบิสมาเลยปล่อยไปก่อนอนูบิสผมนั้นไม่โดน wave ใช่ไหม หยุดเวลาแป๊บหนึ่งใช่ใช่ใช่ได้อยู่อนูบิสก็มีประโยชน์อยู่ในด่านนี้เว้ยโอ้โหไม่น่าไปดูถูกมันเลย อ้าวแตกเร็วไปหน่อยนะอนูบิสเลเวล30อ่ะผมไม่ได้ปั้นเลยฮัลโหลเฮ้ยจะชนะจริงดิ นี่ผมก็นึกว่าจะแพ้แล้วนะเนี่ยอุตส่าห์ทำใจจะกดคืนชีพแล้วเชียว
โอ้เจ้ามนุษย์เจ้านี่ช่างฉลาดโดยไม่รู้ตัวจริงๆเลย
ไม่ใช่อ่ะ กูก็แค่บังเอิญชนะแล้วเรียบร้อยนะได้มา400,000เคลียร์แมวเทพตัวต่อมาซุสเมื่อศัตรูเทวดาเจอกับซุสบอกเลยว่าเขานั้นต้องเข่าซุสเพราะว่าซุสนั้นถึกเหลือเกินซึ่งเอาจริงๆแล้วแม่งจูเวนดีกว่าเยอะจูเวนเป็นตัวที่เลือดเยอะถึกแถมมีโอกาสในการหลบหลีกตัวเทวดา ปล่อยเฮดิสมาก่อนเลยซึ่งในด่านนี้นั้นผมก็จะเจอตัวกีกี้อีกเช่นเคยนะซึ่งตัวกีกี้นี้มันจะมีโอกาสแบบพวก knockback slow freeze อะไรประมาณนี้บางทีก็ลด damage บางทีก็สาบแล้วแต่ว่า skill มันจะติดอะไรโอ้โหทุกคนดูสิผมโดนตี wave กระจุยกระจายทั้งตี wave ทั้งตี Zerg ด่านนี้แม่งโคตรเถื่อนนะ แต่บอกเลยว่าไม่เถื่อนเกินความสามารถเทพกาโอ เป๋าตรงหนึ่งทีเผื่อว่าฆ่าได้สักตัวหนึ่งนั่นไงปล่อยเทพกาโอมาได้เลยไปเลยแมวปลาหมึกอย่าหยุดมือที่จะปล่อยแมวปลาหมึกไม่งั้นเนี่ยทับหลังผมแตกแน่นอนนะเดี๋ยวฮัลโหลผมมารีวิวซุสถ้าผมไม่ได้รีวิวซุสหัวใจผมคงจะซุดลงไปแน่นอนปล่อยซุดมาได้แล้วปล่อยซากิมาเรียบร้อยชนะอย่างแน่นอนแล้วดูสิทุกคนตัวยังใหญ่นะซุดยิงสายฟ้าอันอย่างเล็กนี่มันไม่ balance กับตัวเลยเอาละจังหวะนี้แมวผมเริ่มดันไปข้างหน้าแล้วนีโอไปหนึ่งทีแล้วก็ปล่อยเฮดิสมาครับผมแมวปลาหมึกไปได้มา 280,000 ขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ